ที่อีกที่หนึ่งเนี่ย ที่วัดบ้านไร่ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ
ใช่ครับ อืม
ก็มีการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะจัดกิจกรรมคู่ขนานไปกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยนะคะ
ครับ
คุณทวัชชัยแสนประสิทธิ์หรือว่ากำนันป่องซึ่งท่านเป็นกรรมการของวัดบ้านไร่นะคะเดี๋ยวเราพูดคุยกับท่านเรื่องของความพร้อมในการเตรียมงานกิจกรรมต่างๆนะคะรวมไปถึงการแจกพระเครื่องเนี่ยเชื่อว่านะคะหลายคนสนใจมากๆเลยตอนนี้กำนันป่องอยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับกำนันครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ
ครับครับเอารูปแบบงานที่จะจัดเพื่อที่จะคู่ขนานกับที่จังหวัดขอนแก่นในกรณีที่ศิษยานุศิษย์ไม่สามารถที่จะไปร่วมได้เป็นยังไงบ้างกำนันป่องจะจัดอะไรบ้างยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ครับในส่วนของวัดบ้านไร่นะครับ
ครับ
ทางเราก็ได้จัดงานที่ในวันที่ 22 นะครับถึงวันที่ 30เนื่องจากวันที่ 22 นี่จะเป็นการบวชนะครับบวชให้กับหลวงพ่อ
22 30 ครับ
95 รูปนะครับตอนนี้ก็เลย 95 ไปแล้วเป็นจำนวนถึง 101 รูปด้วยกันนะครับ
ครับ
และส่วนพิธีต่างๆนั้นนะครับหลังจากที่บวชแล้วนั้นก็จะนำพระสงฆ์นั้นมากราบหลวงพ่อที่ขอนแก่นด้วยแล้วก็จะกลับมาทำกิจกรรมที่วัดต่อทำให้ท่าน ทางพี่น้องนะครับชาวบ้านไร่และก็ทางท่านเจ้าคุณนะท่านเจ้าวาดเนี่ยท่านก็ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันก็จะไม่ดีในฐานะที่เราเป็นลูกหลานท่านนะครับ
ครับ
ทางวัดเราและก็ทางคณะกรรมการก็จึงได้จัดรำลึกให้ท่านให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ตามแบบชาวบ้านนะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะก็อยู่ในระหว่างการเตรียมการไปประมาณ 90% แล้วนะครับแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ในส่วน เมรุลอยแล้วก็กำลังอยู่ในช่วงระหว่างในการประดับอยู่นะครับท่านครับ
ครับพิธีหรือว่ากิจกรรมที่จะทำตั้งแต่ 24 เป็นต้นไปนะฮะจะมีอะไรบ้างครับ24 29 ก็จะมีการพิธีวางดอกไม้จันทร์ด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมฮะ
ครับเราก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่2รายงานหลังจากนั้น24ก็จะเป็นเข้าพิธีทางพระสงฆ์ในการสวดมนต์นะครับในการ สวดพุทธมนต์ ให้กับท่านทุกวันไปจนถึงวันเผาวันที่30เนี่ยครับวันที่30เนี่ยก็จะมีการวางดอกไม้จันทร์
ครับ
ครับแต่เราก็จะให้วางดอกไม้จันทร์ทุกวันเลยนะครับตั้งแต่24ต้นไปนะครับเป็นต้นไป
ค่ะ
อืม
เลย
อ๋อก็คือเริ่มไปวางได้เลยค่ะ
24 ครับเรา ครับเพราะว่าเรารองรับสำหรับพี่น้องที่ไม่สามารถเดินทางไปที่ขอนแก่นได้ก็เชิญชวนมาที่วัดบ้านไร่ก็ถือว่าเป็นบ้านเกิดของท่านนะครับก็สายโลกท่านถูกฝังอยู่ที่นี่ก็เชิญชวนคณะศิษย์ทุกท่านนะครับด้วยความเคารพนะครับ
ครับ ครับครับวันที่30เนี่ยจะมีการเก็บเถ้าขี้ผึ้ง รวมทั้งเถ้าดอกไม้จันทร์ เพื่อที่จะนำไปลอยที่เถ้าใช่ไหมครับ
ครับก็จะมีการ ครับผมก็จะมีการทำพิธีช่วงเช้าเก็บเถ้าขี้ผึ้งนะครับดอกไม้จันทร์ทั้งหมดนี้นะครับจะลอยภายในสระบริเวณวัดบ้านไร่ทั้งหมดเลยนะครับก็ทำพิธีนะครับ
ครับ อืมครับเตรียมดอกไม้จันทร์ไว้เยอะแค่ไหนกำนันฮะ
ก็ไม่ต่ำกว่า100,000 ดอกนะครับไม่ต่ำกว่า 100,000 ดอก
100,000 ดอก
ค่ะแสดงว่าเราประเมินว่าชาวโคราชเนี่ยที่จะมาร่วมงานน่าจะมากันหลั่งไหลมากันมากเลยใช่ไหมคะ
ครับผม อันนี้ก็อยู่ที่ศรัทธานะครับอันนี้ทางวัดเราไม่ประเมินไม่เท่าไรให้คุณผู้ที่ศรัทธาให้เข้ามากันด้วยความศรัทธานะครับเราก็ไม่อะไรมากให้ท่านได้มาตามความศรัทธาของท่านนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
เอ๊ะกำนันคะคือสรุปแล้วจะมีการสวดพระอภิธรรมเนี่ย9วันถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
22 ถึง29 มกราคม
ครับผม
วันละ 2 รอบ
9 วันเลยครับ ครับผม
ค่ะแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็คือกำนันบอกว่าจะมีพิธีวางดอกไม้จันทร์ที่เมนจำลองก็จะเริ่มวางได้ตั้งแต่ 24 มกราคม
24ครับผมครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้จะมีแบบเหมือนมหรสพอะไรต่างๆเนี่ยคือเหมือนเห็นบอกว่าหลวงพ่อคูณท่านชอบลิเกใช่ไหมคะแล้วก็มีคุณสุวรรณลิปตพัลลภเนี่ยเขาจะจัดอะไรมาบ้างอะคะ
ครับ คือตรงนี้นะครับคือได้รับจากทางท่านอดีตรองนายกหนึ่งท่านคือท่านจะเอามวยมาชกถือว่าเป็นกีฬาที่หลวงพ่อท่านชื่นชอบนะครับว่ามวยมาถวายท่านนะครับแล้วก็จะ
อ๋อ
ครับ
มีเพลงโคราชนะครับเพลงโคราชลิเกจะมีเท่านี้เองนะครับ3
ค่ะ
อย่างด้วยกัน แล้วจะ
ค่ะ
อืม
มีการแสดงโขนหน้าไฟครับหน้าเมรุด้วยนะครับ
ครับครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยกำนันป่องฮะคนอยากจะรู้มากเลยเรื่องเหรียญที่ระลึกหลวงพ่อคูณรุ่นพินัยกรรมเนี่ยฮะตกลงจะมีเตรียมไว้สำหรับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อคูณเยอะแค่ไหนครับ
ครับผม
จะทั่วหน้าไหมฮะ
คือตรงนี้เราจะสร้างขึ้นนะครับก็เพื่อให้ถือว่าวัดบ้านไร่นี่เป็นวัดที่หลวงพ่อคูณท่านเป็นเกจิส่วนหนึ่งแล้วนะครับไม่ทางวัดมาไร่มาก็จะมีของที่ระลึกโดยมากก็จะมีรูปถ่ายส่วนหนึ่งครับรูปถ่ายนี่คือทางมหาลัยเทคนิคนี่เตรียมไว้ทั้งหมด
ครับ
7-9 วันเนี่ยจะไม่เจ็ดทุกวัน
ครับ
และในส่วนเหรียญนั้นนะครับเราก็จะให้ผู้ที่มาร่วมพิธีนะครับแต่จะพอไม่พอนั้นครับเราก็จะมีเหรียญบางอย่างที่ท่านเจ้าคุณเตรียมมาไว้ที่จะมอบให้เช่นเดียวกันนะครับ
เห็นบอกว่ารุ่นพินัยกรรมเนี่ยเตรียมไว้ 30,000 เหรียญฮะ
ครับ 30,000 เหรียญแล้วก็จะมีเหรียญเม็ดแตงเล็กนะครับเม็ดแตงเล็กก็อีกประมาณ 20,000 เหรียญนะครับเม็ดแตงเล็ก
ครับครับแล้วแผงเช่าพระ
มี2 พิมพ์ด้วยกัน
ที่อาจจะอยู่บริเวณนั้นเนี่ยจะมีการให้บริการไหมสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้หรืออยากจะไปเลือกเหรียญรุ่นอื่นๆของหลวงพ่อคูณนะ
ครับในส่วนเรื่องอื่นนี่ก็ยังคงเหลือไม่มากนะครับไม่เยอะเท่าไหร่ก็จะให้บูชาเช่นเดียวกันครับตามศรัทธาของแต่ละคนที่ชื่นชอบนะครับในส่วนของพระเครื่องของหลวงพ่อครับผม
ครับ ครับกำนันป่องฮะ
ครับ
เหรียญรุ่นไหนที่กำลังฮอตฮิตเลยของหลวงพ่อคูณที่บรรดาผู้คนกำลังหากันอยู่ณขณะนี้ฮะ
คือตอนนี้นะครับผมในส่วนตัวผมครับผมมองว่าเหรียญหลวงพ่อคูณทุกรุ่นทุกเหรียญนั้นมีประสิทธิภาพเช่นเดียวกันแต่ว่าอยู่ที่คนชื่นชอบนะครับไม่สามารถที่จะ
ค่ะ
ผมชอบรุ่นหนึ่งคุณอาจจะชอบรุ่นหนึ่งอันนี้มันจะประเมินไม่ได้อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนครับท่านครับ
อ๋อ อ่าค่ะ
ครับการเช่าเหรียญหลวงพ่อคูณเนี่ยถ้าตามแผงในบริเวณวัดบ้านไร่เนี่ยสูงสุดเนี่ยเท่าไหร่ฮะกำนันฮะ
เอ๊ะ
สูงสุดนี่ก็มีครับไม่เกิน 2,000 หรือ 3,000 บาทหรือ 100 บาทตั้งแต่นั้นเองครับไม่เยอะเพราะว่าเราหลวงพ่อท่านเคยกำหนดแล้วว่าเหรียญเนี่ยอยู่ที่คนชื่นชอบ
ครับ
แต่เราจะมีเรื่องเงินอยู่ประมาณ
อืม
2,900 ครับ 2,900 ครับ
เหรียญ 2,000 รุ่น 2,900 เหรอฮะ
เหรียญราคา 2,900 ครับเป็นพระยอดทรงแล้วก็เหรียญรุ่น 90 ปีรุ่นสร้าง
อ๋อ
อ
วิหารครับแล้วก็รุ่นสร้างกุ
ครับ
ืม
ฏิรุ่นสร้างกุฏินี่เป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายที่ท่านได้
ค่ะ ค่ะ
อธิษฐานจิตรุ่นสุดท้ายเลยนะครับรุ่นสร้างกุฏิสงฆ์นะครับ
ค่ะ อันนี้หมายถึงเหรียญที่ทางวัดบ้านไร่เนี่ยเปิดให้ประชาชนทั่วไปมาบูชาถูกไหมคะ
ครับ
ครับครับผมครับ
อ๋อแต่ทีนี้ตอนนี้เนี่ยเหรียญเหล่านี้เนี่ยตอนนี้หมดหรือยังคะหมายถึงว่าคนที่มาบูชาไปอะค่ะ
ก็ยังพอมีอยู่ครับพอมีอยู่เพราะเป็นของเก่าหลวงพ่อที่ก่อนที่หลวงพ่อท่านจะละสังขารไปนะครับเป็นของเก่าครับ
ค่ะ
ครับครับที่จอดรถจอดราพวกน้ำท่าพวกอะไรก็ไม่มีปัญหาจะไม่เราเตรียมความ
ค่ะ
ครับคงไม่มีปัญหาครับว่าเราเตรียมสถานที่ไว้3จุดด้วยกันครับที่สนามโรงเรียนแล้วก็สนามวัดแล้วก็สนามเจ้าพ่อเจ้าจะทองพูนนะครับแล้วก็ส่วนน้ำบริการก็มีลูกศิษย์หลาย
พร้อมไว้หมดสำหรับคนที่จะไป ครับ อืม
ค่ะ
ท่านที่กำลังรวบรวมกันในการบริจาคมานะครับ
ครับครับเอาละฮะ
อ๋อค่ะทีนี้ขออนุญาตย้อนไปนิดเดียวเรื่องของพิธีเนี่ยเห็นบอกว่าทางลูกศิษย์ที่วัดบ้านไร่เนี่ยจะมีไปขอคล้ายๆกับอังคารของหลวงพ่อคูณเนี่ยมาลอยที่วิหารภายในวัดด้วยใช่ไหมคะ
ก็ในส่วนนี้คือเราจะเร่งในเรื่องของในที่งานก่อนนะครับในส่วนที่ขอนแก่นก็ให้ไปเป็นไปตามพินัยกรรมนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วแต่ทางมาและขอนแก่นครับและก็ผู้ที่หลวงพ่อท่านมอบให้ดูแลในด้วยกรรมก็มีท่านนายอำเภอนะครับท่านนายอำเภอด่านพุทธนี่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการในการจัดงานหลวงพ่อคูณนะครับก็อยู่ที่ทางคณะกรรมการที่มหาลัยขอนแก่นส่วนที่วัดบ้านไร่เราก็จะจัดไปตามสภาพของพี่น้องชาวบ้านไร่ที่มีเจตนา
อ๋อ ค่ะ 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 ค่ะ
ครับ
ทำให้กับหลวงพ่อครับ
ครับครับเอาละฮะ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับกำนันป่องครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะนั่นก็เป็นพิธีการในส่วนของวัดบ้านไร่นะคะที่จะจัดคู่ขนานกันไป
บ้านไร่ครับ